ภูมิเทวสถา,า,านบัตรปูแมนโค้งสางแบบผสมประสานทั้งด่านสถาปัตยกรรมของชาวของและศาสนาฮินดูซึ่งตังอยูบ่บนชี่นทัศธรรมศาสตร์อันยุกิกบานจงด่านที่จะเป็นของเยใไกของเปิร์นพูนั้นซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของผู้เก่าและบนจอมผู้นี้เองจะมีโขทินธรรมศาสตร์เศกสันเหมือนดังหูบเก่าซึ่ง้าวฮินดูในการสักกาบูซา เปียดังซีวาลิงคะอันเป็นสัญลักษณ์แห่งเทพเจ้าซูงสุดของพวกเขาตนกำเนิดและที่มาาของค้ามาลิ่งคาบันพุดหรือลิ่งคะภาวตาแม้นมาจากลักษณะพิเศษท่างรูสุ้งของผู้นี้เองออกเดินทางจากปากซีเพื่อมุ่งหน้าไปสู่เมืองจัมปัสค์ซึ่งเป็นทีตัางของภาษาทีมัดผู โดยระได้ยาท่างกว่า38กิโลเมตรเมื่อเฮาหอดานเก็บเงืนหลังจากนั้นก็เลียวสายไปตามเส้นทางหมายเลขที่4เพอ่อมุนนาสูเมืองจับมาสักเส้นทางแห่งนี้จะเรียบลราตามลำแม่น,น้ำคลองและจะเห็นที่จัดธรรมาศาสตร์คองสายสู้และธงนาของซาบาดหลังจากที่ว่าเฮาเดินทางมาได้30กิโลเมตรพวกเฮาก็จะมาหอดเมืองจับมาสัก ในอดีตเมืองจำปาซักเคยเป็นศูนย์การการปกครองของลาสมราชาเล่าหลาน้างจำปาซักแต่เมื่อมหาหอดปี1 8ึ3พดยเกหลังจากฝรั่งข้ามายึดครองประเล่าฝรั่งแลวเปลี่ยนเมืองเอกไปเป็นเมืองปากซียนเหตุผลทางด้านยุทธศาสตร์ทางการทหารนั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เมืองจำปาซักได้ถือลุดบทบาท และเอคอถือกลื่นแต่สิ่งที่ล่งเรือไว้นั่นก็คืออาคารบันเพื่อนที่ผสมประสานระหว่างวัฒนธรรมล่าและฝรั่งแบบโคโลเนียลซึ่งจะเห็นได้จากวัดว่าอาหาบและอาคารเป็นจำนวนหนึ่งที่่าในล่งเรือไว้ และระวังทางไปภาษาทีนวดปู้ปหัวข้าหลายแวสอบทมข้อมูลข่าวสารยูทีห้องกันข้อมูลข่าวสารเมืองจับมาซักซึ่งเป็นบอลเก็บรวบรวมข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวและข้อมูลเกี่ยวกับภาษาทีนวดผู จากนั้นวกเข้าวก็เดินทางออกจากเมืองจำปาศักเพื่อไปหาวัดภูอีก10กิโลเมตรจากรักฐานทางซิลาจารึกเมื่องสัตว์วัตีิหาและหกละกาพื้นเทวสถานแห่งหนึ่งซึ่งต่างอยู่ทั้งภูที่มี รวมสมัยเดียวกับเมืองมูฮันแต่วัดว่าที่กาวมาน,าน,นันถือที่พังและสูนหายไปหมดแล้วและต่อมาจึงใน้มีการสางกลุ่มเทวสถานขนาดใหญ่ยองทับใส่ท์สถานทีเดิมซเ่ืเอนกันว่าภาษาฮิวัดผูดดังที่ยังคงเรือสะพาบคงคงสางไว้ให้พวกเขาเห็นเท่าทุกวันนี้บรรดากลุ่มคงสางทางสถาปัตยกรรม จนเป็นเที่ยวสถานที่ศักดิสิ์และสวยงามแห่งน,นี้ให้เริ่มต้ทนทัการกรา่อสร้างเมื่อสัปดที่11และมีการตเติมบางส่วนในสัปดาหที่12และสวัวดาหที่13กลุ่มภาษาฮีนดูู้ดในถือออกแบบแผนพังตามลักการยึดเส้นแกนตะวันออกตะวันตกเป็นหลักซึ่งเริ่มต้นจากทงเที่ยงนิ่งขึ้นไปตามปืนผูนยาว1.4กิโลเมตรจนไปถึงผักเทิงสุดจากดิน เพียงประมาณ100เมตรซึ <tang s> ่งเป็นที่ต่างคงภาษาประทานและนาภาหินสราย่อนที่บอหลังสักพักไหลออกมาอยู่ต่ออุปกรณ์เมื่อภูข้าโมงหนาสุวัตคู่ซึ่งเลื่อนต้นขาดที่ไปเบ่งออกซึ่งเป็นิดที่ภูเขาจะเห็นในแกนนองสาขนาดในสองแห่งซึ่งเป็นนองสากที่สั่งเผื่อหลังเผื่อซึ่ง กอซ้านี่เองจะมีระเบียงที่ก่อโดยแห่งทรายมือปิ้งพันกอลายติดติดมีการก่อสายโดยอาคารแบบสมัยใหม่ยองใสอาคัรบูฮานถ้าจากนั้นจะเสริมต่อโดยข้างยางซึ่งกองฝากห้างเจ้าประกอบเป็นเสาสีถ้าจากนั้นจะเสื่มต่อไปพักที่หนึ่งซึ่งเป็นที่ต่างของห้องเสาช่องหกที่ปิ้นหนาใสกันที่ก่อรวยแน่งทราย 几本就。 ได้มีสูงประตูโคลนที่สากไอใน่ควัสอีสิ3าปัจจุบันนี้ถือเพียงไปส่วนไม่ยังเหลือข้องไหวเห็นเพียงแต่ภูทวารบาลหูวซาเสม ด้วยหินใสเพื่อป้องกันระเบียงพักเพิ่งสุดมีขันใดทั้งคืนเจดฐานผานอยู่ตรงกลางแต่ละฐานประกอบโดยสิบขันทัดาขั้นใดเจดฐานนี้ก่อถึงส่วนที่เป็นเทวลัยที่เป็นส่วนเพื่งสุดของวัดผู้ตัวภาษาประท่านนี้ประกอบด้วยด้านนา ของทงที่กอ่อโดยหินทรายมีประตูั้างเขาซา้ำดานในแก่ดานทิศไต่ด้านทิศตะวัน,นออกและดานทิศเหนือแต่แต่ส่วนด้านล่างที่ก่อ้วยดินจีเอินวะเินละเป็นวอนประดิษฐานของศิวาลิงคะโดยมีน้ำศักซิดไหลโทคทรงอยู่ตอลอดเวลานำนีเจพานเขาทางหู่ฟ้าด้านตะวันตกดังจากโคดซง อาซีวาลิ่งคาแล้วจะไหลผ่านสู่โซมาสู่ออกสู่ผู้ฟ้าด้านเนื้อบนฟ้าขอประตูด้านหนาของภาษาไทยฮานมีการแก้สลัก็นรูทวารบานและรูนั่งอักษรบนซุ้มประตูโค้งข้างเขาแต่ละปองประดับด้วยซีหนาและทับนังกดแก้สลักยางบรรจงและพิจาร ถึงกล่าวถึงพักยิสนาอวตารหนึ่งของพราวิษนุหรือเป็นองค์ประกอบที่สำคัญรวมพทยอินพราวิษนุกภาซีวะไะเรื่องเราเกี่ยวกับลรามเเกียร์กพบเห็นได้เช่นกันเทว่าไลแหงนี้ได้ถือตัดแปลงมาเป็นพุทธศาสนาในยุคต่อมาซึ่งจะเห็นได้จากพระพุทธงองค์องค์ใหญ ที่กอ่อโดยดิตจีสามบุญผลิษสถานอยู่ตรงกลางดานนาที่เป็นทังเขาซูสินหลักเป็นโดนผลิตสถานของศิวะลิงขะการจัดว่างระบุถ่อห้างลิงระบายนำไปสู่ตัวผูศาสลักษณะนี้บอกผู้กดให้เทวสถานแห่งใดคองขอ,งของมาก่อนนอกจากขคองดินเป็นลักษณะสะอเต์และต้นกำเนิดแท้จริงของวัดผู้แห่ไงนี้เท่านั้น ที่ไหลออกจากโบอยู่ทางูนยนด้านเนื้อในเก็บบรรจุไว้ยอยู่ในอ่างที่ก่อโดยหินทินจีจละพื้นก่อโดยหินรายสีเขียวจากนั้นจึงทรงปอเปียงภาษาโดยมีระบุกเทาหางหยิกโดยหินรายสีเขียวมีฟ้าปิดและมนีกันตั้งโดยเสาหินเพื่อหฮสตทรงภัสศิวะลิงขะนอกจากนี้ อยู่ทางหลังคงเทวไรจะมีหูกแกสลักจากหินซึ่งจะมีพระสามองค์และแกพระศิวะหยูดอยู่ทางกลางพระวิสนุและพระอินทรอยู่ทางด้านเนื้อของพระศาสนี้จะมีโครงสร้างแบบสมัยใหม่เห็นโดยไหม่เส่งประกอบด้วยกุฏิและหอเจ้ทัดไปทางด้านเนื้ออีก ถ้าสั้งเกตหินยินขนาดใหญ่มีการแก้สระกุนหูกต่างๆได้แก่หูสร้างหูบแขอันใดแก้สระกุนหูกมู่สองฝาท่างซึ่งอาจสร้างขึ้นเมื่อประมาณทศวรรษที่สิบสามและอีกส่วนที่เหลืออันใดแกบอวิปัสสนากรรมฐานบอนสมาธิซึ่งเรื่อหลือห,หิน ด่านที่ตะเวินออกของวัดตู้จะมีห้องหอของเมืองบูฮานซึ่งกวมเหนือทีสองคูณ1นกิโลเมตรอมหอบโดยคู่กำแพงดินสองสันขาดคะเนาวาอาสางึ้นเมื่อถาจาวาที่หาดังที่ใดยังยืนอยู่ในศิลาจลึกแทนหนึ่งของกษัตริย์ผู้ท้งพระนามวาเทวานิกา คนพบอยู่ที่บริเวณบานพานออนเนื้อในปัจจุบัน